สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 และก็ปีที่ 6 ทุกคนเลยนะครับ วิชาภาษาไทยวันนี้นะครับคุณครูทรงสิทธิ์คำพันธ์หรือครูโป้งจากโรงเรียนวัดแคในเช่นเดิมครับ สำหรับวันนี้นะครับเราจะเรียนกันในเรื่องคำไวยพจน์นะครับคำไวยพจน์คืออะไรนะครับ ก่อนอื่นเราต้องมารู้จักความหมายของคำไวยพจน์ก่อนนะครับ ว่ามีความหมายอย่างไรและนำไปใช้อย่างไรนะครับ คำไวยพจน์นะครับ ประเภทของคำไวยพจน์น่าจะแบ่งออกเป็น3ประเภทนะครับ 1. คำพ้องรูปนะครับคำพ้องรูปก็คือคำที่มี รูปเขียนเหมือนกันมีความหมายต่างกัน ออกเสียงต่างกันหรือเหมือนกันก็ได้นะ คำพ้องรูปนะครับคำพ้องรูปคือคำที่เขียนเหมือนกันมีความหมายต่างกันนะฮะเขียนเหมือนกัน แต่ความหมายต่างกันออกเสียงต่างกันหรือเหมือนกันก็ได้นะครับเช่นคำว่า เพลา นะ สระเอพอพานลอลิงสระอานะครับ สามารถอ่านได้สองแบบด้วยกันนะครับนักเรียนดูนะครับ อย่างแรกตัวหนังสือสีเขียว อ่านว่า เพลา พอลอเอาเพลานะครับ ที่หมายถึง แกนสำหรับสอด คลุมเกวียนนะ ส่วนอย่างที่สองเขียนเหมือนกันนะครับใช่ไหมเขียนเหมือนกันนะครับแต่อ่านต่างกันแล้วความหมายก็ต่างจากประโยคเมื่อกี้จากคำเมื่อกี้นะ อ่านว่าตัวหนังสือสีฟ้านะครับ เพลา ซึ่งหมายถึงกาลเวลาหรือคราว คราวนะ อย่างแรกนะครับอ่านว่าเพลา เพลาที่หมายถึง แกนสำหรับสอดคลุมเกวียนอย่างที่สองอ่านว่าเพลาหมายถึงกาลเวลาคราวนะครับเห็นไหมครับนักเรียนสังเกตนะครับว่า เขียนเหมือนกันนะ แต่อ่านต่างออกเสียงต่างกันนะซ้ำยังความหมายก็ต่างกันนะครับอันนี้เขาเรียกว่าคำพ้องรูปนะครับนักเรียน มาดูชนิดที่สองชนิดที่สองนะครับ คำพ้องเสียง คำพ้องเสียงก็คือคำที่เขียนต่างกันมีความหมายต่างกันแต่ออกเสียงเหมือนกันนะเห็นไหมตรงกันข้ามเมื่อกี้พ้องรูปก็รูปเหมือนกันความหมายต่างกันอันนี้พ้องเสียงเสียงเหมือนกันแต่ ทำไมครับ ความหมายต่างกัน นะครับมาดูนะครับตัวอย่างเช่น คำว่าจันนะคำแรกนะครับตัวหนังสือสีเหลืองจันจอจานไม้หันนอหนูนะครับที่หมายถึง ผลไม้ที่สุกเหลืองหอมนะครับ ลูกจันนั่นเองนะครับ จอจานไม้หันนอหนูอันนี้อ่านว่าจันนะครับออกเสียงว่าจัน ที่หมายถึงผลไม้ที่สุกเหลืองหอมเห็นไหมมาดู คำที่สอง ตัวหนังสือสีฟ้าจันเหมือนกันออกเสียงจันเหมือนกัน จอจาน ไม้หันอากาศนอหนูทอทหาร นอหนู ไม้หันอากาศนะครับ ที่หมายถึงจันนี้หมายถึงต้นไม้ที่มีเนื้อดอกและผลมีกลิ่น หอมนะครับ จันตัวที่สาม เขียนต่างกันนะครับทั้ง4ตัวเลยทั้ง4คำเลยเขียนต่างกันแต่อ่านออกเสียงเหมือนกันจันตัวที่3สีม่วงนะครับที่หมายถึงดวงจันทร์ชื่อวันลำดับที่2ของสัปดาห์หรือวันจันทร์นั่นเองนะครับ อันที่คำที่4จัน จันที่มีรอหันเห็นไหมครับออกเสียงเหมือนกันแต่เขียนต่างกันความหมายก็ต่างกัน ที่หมายถึงนะครับจันนี้หมายถึงความประพฤตินะครับ สี่คำนี้นะครับตัวยกตัวอย่างให้คำว่าจันนะครับ คือคำพ้องเสียงนะครับเด็กๆลองนึกตามนะครับเอ๊ะมันมีคำอื่นอีกหรือเปล่านะที่มันคล้ายๆคำพ้องเสียงที่เป็นคล้ายๆคำว่าจันออกเสียงเหมือนกันนะครับ ต่อมานะครับชนิดที่3คำพ้องความ หมายถึง คำต่างรูปต่างเสียงเลยรูปเขียนก็เหมือนไม่เหมือนกันเสียงก็ไม่เหมือนกันนะครับแต่มีความหมายที่เหมือนหรือใกล้เคียงกันนะครับเช่นคำว่า พระอาทิตย์ พระอาทิตย์นี้มีหลายคำนะครับที่มีความหมายสื่อถึงพระอาทิตย์นะครับ สื่อถึงพระอาทิตย์ ไม่ได้มีคำว่าพระอาทิตย์นะอย่างเช่นอะไรเอ่ย ตะวัน สุริยา สุริยันสุริยนต์นะครับอโนไทย พวกนี้นะครับนักเรียน ทราบหรือไม่ครับว่าทำไมต้องมีคำพวกนี้แล้วเอาไปใช้ยังไงนะครับส่วนใหญ่คำไวยพจน์นะครับจะ นำไปเราจะพบ ในวรรณคดีนะครับเราจะพบในวรรณคดี หรือ บทร้อยกลองนะแล้วก็สามารถนำไปแต่งเป็นคำประพันธ์บทร้อยกลองเพื่อที่จะอยากให้มันมี ความหมายให้ มีการเล่นคำมีการเล่นความหมายนะครับเพื่อเสียงบ้างเพื่อความหมายบ้างนะครับให้ได้สัมผัสกัน นะครับ นี่ก็คือ การนำคำไวยพจน์ไปใช้นะครับคำไวยพจน์ก็จะมีอยู่3ลักษณะนะครับคือพ้องรูปพ้องเสียงพ้องความหมายนะครับ วันนี้ครูก็มีตัวอย่างในของคำไวยพจน์มาให้ดูเบื้องต้นนะครับ อย่างคำว่าพระอาทิตย์พระอาทิตย์ นะครับก็จะมีหลายคำที่หมายถึงพระอาทิตย์ นะครับ พระอาทิตย์มีคำว่าสุริยาตะวันประภากรอโนไทยภาสกรทิพากรทิวากรทินกร เห็นไหมครับอันนี้เขาเรียกว่าคำอะไรครับมีความหมายเหมือนกันแต่ออกเสียงต่างกันเขียนต่างกันเขาเรียกว่าคำพ้อง ความนะครับคำพ้องความหรือพ้องความหมายนั่นเองนะครับคำว่าพระจันทร์นะพระจันทร์ พระจันทร์ก็จะมี ไม่ได้มีแค่คำว่าพระจันทร์ที่หมายถึงพระจันทร์มีคำอื่นอีกมากมายเช่นคำว่าแข นิสากรรัชนีกรโสมนะครับ ภาสกรเดือนนะครับสสิสสิธรบุหลันนะอันนี้หมายถึงพระจันทร์นะครับ ต่อมา ป่าป่าก็ไม่ได้มีแค่คำว่าป่าที่หมายถึงป่านะครับอย่างเช่นคำว่าอรัญญิกพนาพนัส เถื่อนชัด พนาวันพนาลีพนาครไพศาลไพ พงไพพงพีไพวันพงพนานะครับ เยอะแยะนะครับ ต่อมาตัวอย่างคำว่าภูเขาที่ไม่ได้หมายถึงไม่ได้มีแค่คำว่าภูเขานะครับ ก็จะมีคำว่าคำที่หมายถึงภูเขาก็จะมีคำว่าภูนะครับ พนมสิงขรบรรพตคีรี สิครินภูผา สิงขรนะครับเห็นไหม ต่อมานะ ผู้หญิง อันนี้มันทับนะครับขออภัยด้วยนะครับผู้หญิงนะครับผู้หญิงก็จะมีหลายคำนะครับที่หมายถึงผู้หญิงเช่นคำว่าสตรีสายสมรกัญญาการดานงเยายุวดีดารุณีนะครับ คำว่านกนะครับคำว่านกก็จะมีคำว่าสกุณาสกุณีบุหรงทวิตนะครับ ทวิชาชาตินะเห็นไหมเยอะแยะเลย มาดูถัดมาคำว่าฟ้าคำว่าฟ้านะครับที่คำพรนะก็หมายถึงฟ้า นบนี้ก็หมายถึงฟ้าโพยมเวหาอัมพรนภาลัยนภานภดลนะครับ ยักษ์ยักษ์นะครับต่อมาเป็นยักษ์นะครับ ยักษ์ ยักษ์นะครับยกตัวอย่างคำว่ายักษ์เนี่ยก็จะมีหลายคำที่หมายถึงยักษ์นะครับอย่างเช่นคำว่า รามสูรกุมพันธ์อสุราอสูรยักษานะยักษ์สียักษินี นะครับเยอะแยะนะ เดี๋ยวเราก็ ไปศึกษาค้นคว้าต่อนะครับ หมดแล้วนะครับที่ครูยกตัวอย่างมา ไม่ได้มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคำไวยพจน์นะครับเด็กๆนะครับคนไหนนะครับที่สนใจนะครับ ก็ไปศึกษาค้นคว้านะครับมีประโยชน์ในการนำมาแต่งคำประพันธ์มากๆเลยนะครับ สำหรับวันนี้ในการเรียนเรื่องคำไวยพจน์นะครับก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ